สวัสดีมื้อเย็นๆอร่อยอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูคั่วแหนมหม้อทรงเครื่องค่ะ ได้แหนมหม้อมาจากเชียงใหม่จัดเมนูซะเลยนำวุ้นเส้นไปแช่น้ำแล้วก็มาปอกกระเทียมแอนใช้กระเทียมทั้งหมด1หัวค่ะ ปอกกระเทียมเสร็จแล้วก็มาปอกหอมใหญ่ค่ะ ไปเที่ยวเหนือรอบนี้ได้กินของอร่อยถูกใจทั้งนั้นเลยค่ะ ไว้จะทยอยตัดคลิปมาฝากเพื่อนๆนะคะ แล้วก็นำหอมใหญ่มะเขือเทศต้นหอมมาล้างให้สะอาดค่ะ ล้างผักเรียบร้อยแล้วก็มาหั่นผักกันเลยค่ะ หั่นหัวหอมใหญ่แบบนี้เลย ถ้าเพื่อนๆชอบเยอะก็ใส่เยอะได้เลยนะคะ แล้วก็มาหั่นมะเขือเทศค่ะ แอนใช้มะเขือเทศทั้งหมด 2 ลูก เพื่อนๆจะใช้มะเขือเทศชนิดอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลย หั่นหอมใหญ่กับมะเขือเทศเสร็จแล้วก็มาหั่นต้นหอมเป็นแว่นๆแบบนี้เลยค่ะ วันนี้ใช้แหนมหม้อแบบเปรี้ยวเลยค่ะ บอกแม่ค้าว่าขอแบบเปรี้ยวๆ เวลาเอาไปทำคั่วแหนมจะอร่อยมากๆค่ะ แล้วก็นำแหนมหม้อมาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ จะหั่นแบบไหนก็ได้แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ จากนั้นก็นำกระเทียมมาบุบแล้วก็สับค่ะวัตถุดิบพร้อมแล้วตั้งกระทะใส่น้ำมัน น้ำมันร้อนตามด้วยกระเทียมเลย กระเทียมเหลืองหอมดีแล้วก็ตามด้วยแหนมหม้อลงไป จากนั้นก็ตามด้วยหอมใหญ่แล้วก็มะเขือเทศค่ะ ผัดแค่พอผักสลดก็ตามด้วยวุ้นเส้นลงไปเลยค่ะแอนก็จะตัดวุ้นเส้นครึ่งหนึ่งนะคะ ปรุงรสด้วยซอสปรุงรสน้ำตาลทราย แล้วก็ซอสน้ำมันหอยค่ะ เมื่อทุกอย่างสุกดีแล้วแอนก็จะตอกไข่ใส่ลงไปทั้งหมด 2 ฟอง เกลี่ยเกลี่ยไข่แล้วก็กลบเขานะคะ จากนั้นก็โรยต้นหอม แล้วก็ใส่พริกไทยป่นลงไปเล็กน้อย เมื่อไข่เริ่มสุกก็กลับด้านค่ะ ไม่ต้องผัดจนไข่เขาเละนะคะ แค่ใช้วิธีการกลับไข่จะได้จับตัวเป็นก้อนจะได้น่าทานค่ะ แล้วค่ะเพื่อนๆน่าทานมากๆ ตักใส่จานเลย มื้อเย็นวันนี้ง่ายๆ อร่อยอร่อยอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ มาค่ะมาค่ะ